อย่าห่วงมากนะกับทรัพย์สมบัติที่หามา ทรัพย์สินเงินตราเลี้ยงดูได้เพียงแค่กาย อีกทั้งบ้านเรือนที่เราได้อยู่อาศัย เป็นแค่ที่พักกายชั่วคราว อย่าไปยึดถืออะไรเป็นตัวตน ในเมื่อทุกคนย่อมตายลาโลกนี้ไป ที่เหลือทิ้งไว้คือสิ่งที่หามา แล้วเราจะนำพาอะไร หากชีวิตนี้ยังคงไม่สิ้นลม อย่ามัวชื่นชมชักช้าจะเสียการ มันศึกษาเรียนรู้ให้ทันการ ก่อนที่เราจะลาโลกนี้ไป